ดูด้านในดูด้านใน หลังจาก ติดตั้งใบใหม่แล้วปาดได้เกลี้ยงมากครับ แต่ก็ยังเป็นใบเดิมอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
เป็นใบเดิมอยู่เลย
ตรงตรงกลาง
เปลี่ยนนะเปลี่ยนอันไหนบ้างอะ
เดี๋ยวนั้นริม ริมริมนู้น
อ๋อริมใหญ่ริมพวง
ครับ
แล้วริมข้าง
กับ
นี่อัน เปลี่ยน
ตรงกลางยังไงก็เสีย เดี๋ยวเขาทำใบเพิ่มอีก
อืมแต่ตอนนี้จริงๆแล้วก็ปล่อยไว้ได้นะ ไม่ได้มีผลอยู่แล้ว